มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะสองล้อ ซึ่งหลักการทำงานของมันคือ เครื่องยนต์จะส่งกำลังมาสู่ล้อหลัง เพื่อให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ระหว่างเครื่องยนต์และล้อหลังนั้น จะมีสิ่งที่เรียกว่า ระบบขับเคลื่อน ซึ่งถ้าหากพูดถึงระบบขับเคลื่อนในรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลักๆจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ระบบ นั่นก็คือ ระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน และระบบขับเคลื่อนด้วยเพลา ซึ่งมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่น ต่างก็มีการเลือกใช้ระบบพวกนี้แตกต่างกันออกไป แต่แบบไหนมันจะดีที่สุดกันแน่ วันนี้มาลองฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง Auto Street ด้วยนะครับ เริ่มจากระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ก่อนเลย เพราะเป็นระบบที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โซ่นั้นเป็นชิ้นส่วนที่ทำมาจากเหล็กหรืออลูมิเนียม ซึ่งมีความแข็งแรง และสามารถส่งกำลังได้ดีที่สุด เนื่องจากตัวโซ่มีการยืดหยุ่นที่น้อยมาก เวลาที่กำลังของเครื่องยนต์ถูกส่งผ่านมาสู่ชุดเกียร์ ตัวโซ่ก็จะส่งกำลังไปที่ล้อหลัง และด้วยการที่ตัวโซ่นั้นมีความยืดหยุ่นน้อย จึงทำให้เครื่องสามารถส่งกำลังมาที่ล้อหลังได้ถึง 98% เลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวโซ่มีประสิทธิภาพเรื่องความแรงและความเร็วมากที่สุดนั่นเอง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสีย เพราะโซ่นั้นทำจากเหล็ก และส่วนใหญ่เวลาใช้ไปสักพักก็จะเกิดสนิมและเสื่อมสภาพไวกว่าระบบอื่นๆ คนที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่ก็หมั่นเช็คให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะหากโซ่ขาดแล้วแล้วก็ตัวโซ่มันอาจจะไปฟาดตามชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถ หรืออาจจะทำให้รถเสียหลัก ล้มเลยก็เป็นได้ หรือบางทีอาจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เพราะฉะนั้นแล้วระบบโซ่ก็มีข้อดีและมีข้อเสีย แต่ในรถที่มีพละกำลังสูงอย่างรถสปอร์ต แน่นอนว่าต้องเลือกใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่อยู่แล้ว เพราะจะสามารถรีดกำลังได้เยอะที่สุด และสามารถทำความเร็วได้ดีที่สุดนั่นเอง ต่อมาเป็นระบบสายพาน ระบบนี้เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมอย่างมากไม่ต่างไปจากโซ่เลยก็ว่าได้ เพราะมันมีตั้งแต่รถไม่ถึง 100 ซีซี ยัน 2,000 ซีซีเลยทีเดียว และระบบสายพานจะไม่ค่อยมีความยุ่งยากเท่ากับตัวโซ่ ที่ต้องดูแลเป็นระยะ พอรถมอเตอร์ไซค์ที่มีสายพานเป็นตัวขับเคลื่อนนั้น จะมีชิ้นส่วนมาครอบไว้ไม่ให้โดนน้ำหรือโดนแดด หรือมีฝุ่นต่างๆมาเกาะ จึงทำให้เสื่อมสภาพยากกว่านั่นเอง แต่ตัวสายพานนั้นทำจากยาง จึงมีความยืดหยุ่นมากกว่าระบบอื่นๆ เวลาที่เครื่องส่งกำลังมาที่ตัวสายพาน จะมีจังหวะให้ตัวที่มากกว่าทำให้การส่งกำลังของเครื่องยนต์ทำได้เพียง 87% เท่านั้น แต่ข้อดีของระบบสายพานคือ มันสามารถเปลี่ยนได้ง่าย และมีราคาที่ถูกกว่าโซ่นั่นเอง และมีความนุ่มนวลในการขับขี่มากที่สุด เวลาขาดก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบสักเท่าไหร่ หากไม่ได้ใช้ความเร็วที่มากเกินไป ระบบนี้จึงถูกใช้ในรถแนวสกูตเตอร์เป็นส่วนใหญ่ และระบบสุดท้ายก็คือระบบเพลาขับนั่นเองครับ ระบบนี้หากใครนึกภาพไม่ออก ให้ลองนึกถึงเพลาขับของรถยนต์ครับ ซึ่งมีหลักการทำงานคล้ายกัน เพียงแต่มันจะมาอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ก็เท่านั้นเอง โดยระบบนี้จะไม่ค่อยแพร่หลายมากเท่าไหร่ เพราะมีราคาที่สูงมากที่สุด และมีชิ้นส่วนที่เยอะ โดยระบบอื่นๆ จะส่งกำลังจากเครื่อง ผ่านมาที่เกียร์ แล้วส่งต่อมาที่โซ่หรือสายพาน จากนั้นมาที่ล้อหลัง แต่ระบบเพลาขับนั้น พอเครื่องส่งกำลังมาที่เกียร์แล้ว ก็จะมีเฟืองที่ต่อกับแกนเพลา และแกนเพลาก็จะต่อกับเฟือง เพื่อให้ไปหมุนล้อหลังอีกที ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ส่งกำลังมาที่ล้อหลังได้เพียง 75% เท่านั้น การขับขี่จะทำได้นุ่มนวลเกือบเทียบเท่าสายพานเลยก็ว่าได้ และการบำรุงรักษาก็ง่ายมาก เพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเพลาหรือน้ำมันเฟืองต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับ แต่หากระบบนี้เกิดเสียขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เตรียมกระเป๋าฉีกกันได้เลย ระบบนี้ส่วนมากจะอยู่ในรถเพียงไม่กี่รุ่น ที่รู้จักกันดีก็คือตระกูล R ของ BMW อย่าง R1200 GS หรือ R9T หรือจะเป็นรถแนว Grand Touring อย่าง Goldwing นั่นเอง ทีนี้เรามาสรุปจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละระบบกันดีกว่าครับ ระบบโซ่ จุดเด่นคือ สามารถส่งกำลังของเครื่องยนต์ได้ดีที่สุด มีความยืดหยุ่นที่น้อย เหมาะกับรถที่เน้นสมรรถนะทางด้านความเร็วเป็นหลัก จุดด้อยคือ มีการเสื่อมสภาพที่ไวกว่าระบบอื่นๆ มีเสียงที่ดัง และหากมีการส่งกำลังที่ทำให้โซ่ตึงจนเกินไป อาจจะเกิดการเสียหายได้ ระบบสายพาน จุดเด่นคือ ค่าใช้จ่ายที่น้อย ความนุ่มนวลในการขับขี่ ดูแลรักษาง่าย เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน จุดด้อยคือ มีความยืดหยุ่นที่มากทำให้ส่งกำลังได้น้อยกว่าระบบโซ่ แต่ถือว่าดีกว่าระบบเพลาขับ แต่สายพานบางรุ่นอาจจะมีราคาแพงกว่าโซ่ ระบบเพลาขับ จุดเด่นคือ การขับขี่ในทางลาดชัน หรือทางขึ้นเนิน จะส่งกำลังได้เสถียรที่สุด ไม่ต้องกังวลว่าจะขาดเหมือนโซ่หรือสายพาน และหากเครื่องมีการส่งกำลังที่มากเกินไป จะไม่มีอาการตึง การดูแลทำได้ง่าย เพียงแค่ดูเรื่องน้ำมันในชุดเพลา เหมาะกับรถแนว adventure หรือรถที่ต้องขับขี่ทางไกลเป็นพันกิโลเมตรนั่นเอง หรือขี่ข้ามประเทศกันเลยทีเดียว เพราะมีความทนทานสูง จุดด้อยคือ ส่งกำลังเครื่องยนต์ได้น้อยที่สุด หากเพลาขาดหรือเฟืองแตกขึ้นมา จะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมสูงที่สุด และต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมา service เท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับระบบขับเคลื่อนทั้ง 3 ของรถมอเตอร์ไซค์แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ตอนนี้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ระบบไหนกันอยู่บ้าง หรือชื่นชอบระบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็ลองสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมถ้าหากชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่อง Auto Street ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ